สวัสดีค่ะทุกคนบัวหิมะงอกแล้วนะคะนี่ งอกหลายหัวอยู่นะคะทุกคนนี่เต็มกระถางเลย <laughs> ใบของเขาก็จะคล้ายๆคล้ายๆใบสาบเสือเนาะทุกคนเนาะนี่งอกแล้วนะคะ ต้นโตขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะย้ายไปปลูกได้ไหมเนาะไม่รู้ว่ารากเขาจะกระทบกระเทือนแล้วจะออกหัวลงหัวให้หรือเปล่าเนาะ <laughs> ช้าค่ะทุกคนขุดคลองเพิ่งเสร็จนะคะ แล้วก็ต้องไปพูนดินอีกแล้วดินก็คือเป็นดินเหนียวแน่นๆนะก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่ต้องไปหาดินใหม่มาใส่นะทุกคนปลูกอย่างนั้นไม่ได้นะคะโอเคมาอัปเดตแค่นี้นะคะทุกคนให้ดูบัวหิมะสวยๆต้นนี้ตัวกับเพื่อนเลยค่ะสวย เหมือนต้นใบสาบเสือมากเลยอ่ะดูดิ โอเคไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเจ๊ก็ต้องไป หาที่ลงนะคะต้องพูนดินขึ้นก่อนไปเอาดินร่วนมา ดินก้นสระก้นคลองก็คือปลูกไม่ได้นะคะมันเป็นดินเหนียวแน่นแข็งๆนะคะมีก้อนหินด้วย <laughs> หางานให้ตัวเองทำอีกแล้วค่ะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสตรอเบอรี่จิ๋วนะคะทุกคนเคยเห็นไหมเอ่ยนี่แล้วก็ออกดอกอีกแล้วนะคะ หนึ่งเดือนผ่านไปนะคะตั้งแต่ที่ลงปลูกเนาะ ไม่โตอ่ะทุกคนไม่สวยเลยไม่โตเลยนะคะกลายเป็นสตรอเบอรี่จิ๋วซะงั้นนะคะ <laughs> ปลูกไม่เป็นนะคะทุกคน มาอัปเดตนะหนึ่งเดือนผ่านไปก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ <laughs> ปลูกไม่เป็น ไม่รู้เขาปลูกกันยังไงเนาะ ไม่โตอ่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะออกแดดช้าด้วยแหละ อืม ออกแดดช้า ตอนฟื้นตัวหน่อยฟื้นตัวเร็วเนาะตอนที่ถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูนะคะว่าเขาฟื้นตัวเร็ว แต่ทีนี้รู้สึกว่าจะเอามาออกแดดช้านะคะ <laughs> ตายไปต้นหนึ่งนี่ต้นนี้ตายนะคะ ไม่สวยเลยทุกคนปลูกไม่เป็นน่ะ สภาพอย่างที่เห็น <laughs> อันนี้ดอกที่สอง ดอกนี้เป็นดอกที่สองนะคะ <laughs> ครั้งแรกนะคะมือใหม่ มือใหม่ที่ไม่เข้าใจอะไรเลย โอเคทุกคน <laughs> มาให้ดูแค่นี้นะคะสตรอเบอรี่จิ๋ว เขาปลูกแล้วได้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่กันเราได้สตรอเบอรี่จิ๋วนะคะ <laughs> เด็ดชิมไปแล้ว <laughs> หวานอยู่นะ เห็นจิ๋วๆอย่างนั้นน่ะ ต้องกินแบบลูกสุกดีแล้วอะรอให้เขาสุกดีเออแดงดีแล้วก็หวานอยู่นะทุกคนหวานดีนะคะสตรอเบอรี่จิ๋วโอเคมาอัปเดตนะคะ <laughs> หนึ่งเดือนผ่านไปได้เท่านี้ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ